ท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสตูลส่งกระจายเสียงด้วยระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบห้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์จากอาคารที่ทำการหมู่ที่ หก ถนนคลองขุดนาแค ตำบลคลองขุด อำเภอเมืองจังหวัดสตูล ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านผู้ฟังติดตามรับฟังรายการข่าวเด่นประเด็น ไอ โอ ซี ค่ะ
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสตูล สำนักประชาสัมพันธ์เขตหก กรมประชาสัมพันธ์ ขอเชิญทุกท่านติดตามรับฟังรายการ ข่าวเด่นประเด็น ไอ โอ ซี
มาดูประเด็นข่าวสารแรกกันนะคะคุณผู้ฟังทางอำเภอเมืองสตูลค่ะโดยนายพีรพัฒน์เงินเจริญนายอำเภอเมืองสตูลนะคะท่านก็เชิญชวนนะคะพี่น้องประชาชนร่วมกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันชาติไทยและวันดินโลกนะคะโดยกำหนดจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาสถานที่สาธารณะปล่อยปลาปลูกต้นไม้และเก็บขยะในวันพรุ่งนี้ค่ะจันทร์ที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะที่บริเวณสระใหญ่บ้านทุ่งหลังองค์การบริหารส่วนตำบลฉลุงหมู่ที่แปดตำบลฉลุงอำเภอเมืองจังหวัดสตูลค่ะก็ขอเชิญชวนนะคะหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนประชาชนตลอดจนจิตอาสาในจังหวัดสตูลร่วมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณแสดงความจงรักภักดีและร่วมกิจกรรมให้เป็นไปอย่างสมพระเกียรติค่ะคุณผู้ฟังคะวันนี้เวลาของรายการข่าวเด่นประเด็น ไอ โอ ซี กับดิฉันอ้อมอมรรัตน์จันทร์พริมทีมงานสวทสตูลคงจะต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะพบกันได้ใหม่ในวันอาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ติดตามประเด็นข่าวตามนโยบายศูนย์ปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ศูนย์ ไอ โอ ซี โดยฝ่ายวิเคราะห์ข้อมูลและบริหารประเด็นส่วนปฏิบัติการและบริหารข้อมูลข่าวสารสำนักข่าวกรมประชาสัมพันธ์ในรายการข่าวเด่นประเด็น ไอ โอ ซี ทางสวทสตูล เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ แนะนำรายการได้ที่ ศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด สอง หนึ่ง ห้า สาม ห้า